เรามาดูวิธีหา ตัวเลข สำหรับเป็นเลขวิ่ง แม่นๆ2ตัวมา1ตัวนะครับ ก็หลายๆท่านที่กำลังชมอยู่ก็ลอง เตรียมอุปกรณ์นะครับ1หานิตยสารที่เราซื้อมานะครับ เป็นของ อาจารย์ไหนก็ได้นะครับแต่เราก็ต้องซื้อมาหลายๆงวดที่ผ่านมาเรามาเริ่มย้อนหลังดูกันก่อนนะครับอย่างสมมุติว่างวดวันที่1สิงหา เราก็ดูนะครับเลข2ตัวมาตัวนะครับแล้วก็ตรวจดูไปเรื่อยๆนะครับว่ามันมีตัวไหนที่เข้ามั่งนะครับ งวดที่1วันสิงหามันก็จะมี ผมสำหรับผมได้ตัวนี้นะครับผมไม่ได้ ตัวนี้นะครับ ตัว ตามที่ปากกาชี้อยู่นะครับ นี่นะครับ93 903ผมเลือกเอา93 903นะครับ วันนี้มันออกมา มันออก590ใช่ไหมครับ สำหรับงวดวันที่1สิงหานะครับก็ติด9มา1ตัวนะ93 903ก็ติด0มา1ตัวนะครับแล้วก็ ทำการมาจดไว้นะครับ จดไว้นะครับอย่างน้อยก็03มา1ตัว93มา1ตัว เสร็จเรียบร้อยนะครับเรามาดูเอา งวดต่อไปนะครับงวดต่อไปคือวันที่16สิงหานะครับ วันที่16สิงหาเรามาดูกันเลยนะครับ งวดวันที่16สิงหา นี่นะครับ นี่ครับ16สิงหางวดนี้มันออก877นะครับ16สิงหานะครับ แล้วก็มาดูตำแหน่งเดิมนะอาจารย์คนเดิมนะครับ ตำแหน่งเดิมอาจารย์คนเดิม มาแล้วนะครับ เห็นไหมเห็นไหม งวดนี้มันออก877นะครับ มันเข้ามาแล้วนะครับนี่นะครับ77 997มันออก877ใช่ไหมครับติดตรงนี้2ตัว77ตัวนี้97ติดมา1ตัวนะครับติด7นะครับสำหรับงวดวันที่16สิงหานะครับ เรามาดูงวดต่อไปนะครับเป็นงวดของวันที่1กันยานะครับ วันที่1กันยานะครับ มาแล้วนะครับ นี่ครับ1กันยาเห็นไหม นี่1กันยานะครับ มันออก997นะครับเราก็มาดูตำแหน่งเดิมนะอาจารย์คนเดิมนะครับ นี่นะครับ นะ17 997มันออก997ใช่ไหมครับนี่ติด2ตัวนะครับอันนี้นะตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งนี้ติด1ตัวนะครับ17นะครับติดมา1 1 ก็ 7 ติด 7 มา 1 ตัวนะครับ เรามางวดดูงวดต่อไปนะครับ งวดต่อไปคืองวดวันที่16 กันยา นะ16 กันยาเรามาดูกันต่อไปนะครับ มาแล้วนะครับ สำหรับงวดที่16 กันยานี่ครับ เห็นไหม ปี 2555 นะครับ เรามาดูตำแหน่งเดิมนะครับอาจารย์คนเดิมนะครับ ตำแหน่งเดิมอาจารย์คนเดิมนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม มาแล้ว83นี่นะครับนี่83นี่นะครับตามปลายปากกาชี้นะครับ แล้วก็93นะครับ มันออก143ใช่ไหมครับ ติด3มา1ตัวนั่นนี่ก็ติด3มา1ตัวเห็นไหมครับ อันนี้ถ้าเราวิ่งก็วิ่ง3ใช่ไหมครับ มี8 3ติด3มี9 3ติด3ใช่ไหมครับมันเอา1 4 3 1 3 4นี่แหละผมจำไม่ได้นะครับเอาเรามาดูงวดต่อไปคือวันที่1ตุลานะครับ1ตุลา1ตุลามาแล้วนะครับนี่เรามาดู อัน1ตุลานะครับนี่มาแล้วนะครับเห็นไหม นี่1ตุลา255นะครับ แล้วก็มาดูตำแหน่งเดิมอาจารย์คนเดิมนะครับ มาแล้วนะครับนี่นะครับ เห็นไหม04กับ24นะครับ04กับ24เห็นไหม เห็นไหม04 2กับ24 04มันติด0ใช่ไหมครับ24ติด2ใช่ไหมครับนี่นะครับ งวดวันที่1ตุลานะครับ งวดต่อไปนะครับคือวันที่16ตุลาที่ผ่านมาคือเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานี่ครับ เรามาดูนะครับ วันที่16ตุลา นี่นะครับ16ตุลานะครับเห็นไหม ขยายมาชัดๆหน่อยครับ16ตุลา แล้วก็มาดู ตำแหน่งเดิมนะครับอาจารย์คนเดิม นี่นะครับ63เห็นไหมที่ผมไว้ วงสีแดงก็53นะครับ63ก็53มันออก3 4 3 3เบิ้ลมาเลยนะครับ นี่นะครับเห็นไหม อันนี้คือเราพยายามหาเลข2ตัวมา1ตัวให้ได้ ไล่ตั้งแต่ย้อนหลังไปเลยนะครับมาตั้ง6งวดเงี้ย เสร็จแล้ว เราก็ได้เป็นเลขวิ่งใช่ไหมครับ1ตัว พอได้เลขวิ่ง1ตัวก็อย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็เอามาเป็นเลขวิ่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงแล้วก็ต่อกันด้วย งวด